สิ่งที่จะทำให้เห็นก็คือศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น ศีลก็คือความปกติของกายวาจาใจ สมาธิคือความตั้งมั่นในการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งณปกติของใจก็คือมีศีลแล้วใจปกติแล้วใช่ไหมไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่อาฆาตไม่อยากได้ไม่อยากมีอยากเป็นไม่ง่วงเหงาหาวนอนไม่ลังเลสงสัยไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจไม่มีนิวรณ์ทั้งห้าจิตก็เป็นสมาธิด้วยเป็นศีลด้วยเนี่ยจิตอย่างเงี้ยณขณะฟังเนี่ยเป็นทั้งศีลเป็นทั้งสมาธิทีนี้ก็เหลือแต่ปัญญาปัญญาก็จะเป็น สิ่งที่เข้าไปประหารความยึดมั่นถือมั่นประหารความอยากประหารความหลงผิดที่มายึดเอากายรูปกายนี้ว่าเป็นเรายึดเอาความคิดว่าเป็นเรายึดเอาภาพว่าเป็นเรายึดเอาเวทนายึดเอาขันธ์ห้าว่าเป็นเราเมื่อไหร่พวกท่านมายึดเมื่อนั้นมันก็ขาดออก แต่พวกท่านเห็นไม่ได้เพราะโดนอวิชชาบังตาว่านี่ฉันเข้าใจนี่ฉันมองเห็นนี่ฉันรับรู้นี่ฉันรู้สึกนี่โอ้เต็มไปหมดมีแต่ฉันหมดเลย ลองคลายออกตอนนี้ก็เป็นพระโสดาบันตอนนี้เลย ไม่มีความเป็นเราเลย นี่สามีนั่งอยู่ลูกนั่งอยู่ก็ไม่จริงเลย เป็นแต่เพียงกรรมวิบากที่สั่งสมมาเจอกันแล้วเราก็จะจากกันแต่เราไม่ใช่ว่าไม่ดูแลกัน ไม่ใช่แต่เราเข้าใจว่าอ๋อนี่เป็นสามีในชาตินี้เท่านั้นเอง เนี่ยเป็นลูกในชาตินี้เท่านั้น วางพัดเลยใจก็เบาเลยทีนี้ไม่หวงแหนไม่ด่าทอไม่ห่วงใยแบบนั้นแต่เป็นเมตตาอปมัญญา มาถึงก็ดูแลอย่างดีเสร็จแล้ว มันจะเป็นการดูแลแบบไม่ต้อง <laughs> ไม่ได้ขัดใจอะไรกันเลย มันจะอยู่กันแบบนั้นจริงๆนี่คือ ครอบครัวอริยบุคคล